<sighs> ขาบ้านอีกแล้วเหรอวะ เนี่ย อายเขาไหมเนี่ย
เอ้าเพื่อนรักนางเงียบเชียวบรรยากาศในโรงละครแห่งความฝัน มันดูวังเวงจังนะวันนี้ได้ข่าวว่าวันนี้คู่แข่งมาแค่10 คน
อะไร อุ้ยมันก็มีพลาดกันได้นะบอลลูกกลมๆแล้วที่นายล่ะวันก่อนโดนไป3 ลูกไม่เจ็บกว่าเหรอ แต่มีดลองที่หยอดไปได้แต่หยอดเดียวกันคำบอกไป
<laughs> 3 ลูกนะเรื่องเก่าแต่11 คนแพ้10 คนนี้เรื่องใหม่ระดับโลกเลยนะ เพื่อนเขาต่อให้ตั้งคนหนึ่งยังเอาไม่ลงอีกเหรอ
เอ๊ะไหนบอลอะ หาบอลเจอยัง หรือว่าคนเขาน้อยกว่าเลยมองไม่เห็น
ยอมแล้ววันนี้มันวันชัวร์จริงๆเลิกพูดเรื่อง10 คนสักทีได้ไหม
จำไว้นะเพื่อน ล้อเขาไว้เยอะ กรรมมันติดจวด แถมติดเทอร์โบด้วย
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบไปสิ อยู่ฉลองความพ่ายแพ้กันก่อน ยินดีด้วยนะที่สร้างตำนานใหม่ได้อีกแล้ว <laughs>